ต้องถอดรองเท้าลูก
เออลืมถอดรองเท้า
ต้องถอดไว้ข้างหลังลูก ไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้ลูก คนเยอะมากเลย
กว่าจะมาถึงแต่ป่านนี้กลับมาแล้ว ไม่ต้องถอดก็ได้ลูกไม่เป็นไร
สวัสดีจนาสวัสดีค่ะพี่เชน
ป้าตุ่นไม่ถอดรองเท้า
ดีที่เข้ามาใหม่นะคะ
ทำไมต้องถอดอ่ะต้องถอดไม่ถอดไม่ได้หรอกทำไมอ่ะอยากเป็นสาวสาวใครเป็นคนบอก
เวลาชาติหน้าเป็นมักใหญ่
นิ่งเลยเหรอเนี่ย ฮะ เงินนี่ยิ้มว่ายิ้มว่า ชัดไหม
หม้อกับเสื้อห่อ
วัฒนธรรมไทย มืด มืดไหมมืดไหม คนดู มากเลย
นี่หม้อเฮ้ยไม่ใช่หม้อนี่หม้อข้าว
ชัดอะ น้องมาเฮ้ยใส่ข้างบนโน้นดอกไม้ใส่ด้วยถึงไหมลูก แม่เนี่ยดอกไม้ข้อหนึ่ง เนี่ย หนมเราเนี่ยเช้าแล้วลูกใส่ด้วย ใส่ด้วยหนูเข้าไม่ได้
ออกจากที่
โน้ตมันใส่ย่ามลูก ใส่ในย่าม นมใส่ย่ามนมใส่ย่าม ตุน
พอแล้ว
มาม่าเหรออ่ะหนม
หยิบลูก ใส่ทันนะคะ
ใส่สีเขียว
ใส่เลยใส่เลย อ่ะหยิบเลยหยิบมาหยิบมา
ใส่สีส้มลูก นี่ไงหยิบให้อยู่เนี่ยอ่ะหนมอ่ะ
หยิบใส่ทุกองเลยค่ะลูก
ใส่ลูกออนเลยลูก
เลส บอกสีมันเลย
นี่หนม หนมอ่ะ
Orange orange
Orange
Blue
Blue blue ต้องบอกภาษาอังกฤษสาธุจนา
เบาลูกเบา อย่าให้โดนพระลูก
อ่ะหนมอ่ะ
บอกแล้ว orange ลูก orange
ค่ะ
เดี๋ยวให้พระเอียงมาทางนี้ก่อนลูก
ให้พระเอมาทางนี้ก่อนค่ะ
อ่าโอเค green
กรีน ไหนกรีนอยู่ไหน
yellow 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 อ่าใส่เลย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  เออ blue blue อ่ะ blue
สวัสดีจ้าตา
yellow มันลงอยู่นะ
ไม่ร้อนมาวัดอัมพวันสิงห์
ยัดลงไปหน่อยยัดลงไปหน่อย orange เอาเบาเบา brown
ตู้อยู่ข้างหลังค่ะ
orange
ไม่ร้อนจะสิง
purple สีที่หนุ่มชอบเลย brown ว้าว brown
ดูนางใส่ดิคะ แล้วสิงไม่ทำบุญเหรอ
ใส่เลยให้พระเอียงทางนี้หน่อย เออ go นั่นเลย
โอ้ยดูดิพระเอียงมาให้ขนมด้วยอ่ะ
orange
โอเคสาธุด้วยสิงทำบุญเผื่อนะ
นั่นแหละใส่เลย
สาธุจ้า สาธุจ้า
เอาเข้าอีกอันนึง
สาธุจ้าอ้อมสวัสดีจ้าอ้อม
ใส่ลึกๆลูกอย่างนี้ใส่ลึกๆหน่อย orange
โอเคจ้าสิงสาธุจ้าทำบุญเอาบุญมาเผื่อนะบุญมาฝากนะทุกคน
brown ก่อนเลยข้ามมาก่อนลูก
ร่วมทำบุญกันนะคะทุกคน ต้องเห็นแค่เห็นภาพมุมกว้างดีกว่าเนอะ มุมกว้าง ทุกคนนี่เยอะมากเลย ตากล้องก็เยอะ ตากล้องเพียบเลย ถ้าดูดีๆนะคนแบบเยอะมากอ่ะดูดิ
เอาเล่นอันนึงแล้ว ใส่เลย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  เอาทางนี้ก็ได้ลูกอุ้ย
อยู่จนสุดปลายเลยค่ะดูดิ
มันเยอะที่สุดเลยอะ
มาดูขนมต่อดีกว่า
โอ้ หายแล้ว
ดูหลานสาวเราดีกว่า
พันต้องหัว
ดูแม่ตักบาตรแม่กระเตียตักบาตร ผู้สร้างผู้สม ผู้สร้างผู้สม
ใส่เลยลูกหนมใส่เลยอันนั้นอ่ะ เออ ว้าวเอานี้ละใส่เลยใส่เลย เร็วอันนี้ใส่เลยว้าวว้าวเร็ว เรด เรด เบาเบาเบา ใส่เลย
วันนี้น่าจะสวยนะ
ที่พระองค์ที่สองเนี่ย
ดูนางสีม่วงทั้งตัวรองเท้าไปม่วงเลยเอาไป
สุดท้ายแล้วสาธุด้วยนะลูก ยกมือไหว้สาธุด้วยลูก
สาธุ เก่งจังเลยไหนดูหน้าคนเก่งหน่อย ดูหน้าคนเก่งหน่อยสิโหยเก่งจังเลย ไหนดูหน้าคนเก่งหน่อยคนเก่งยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานกัน ยิ้มสวยๆด้วยยิ้มสวยๆ บ๊ายบายตกจุบจุบตรงจุบตรงจุบ อ่ะหือน่ารักจริงๆเลยหลานสาว
38
เอาบุญมาฝากค่ะ
เหลือกี่ห่อ พระ37
สาธุสิคะ
เอ้ยดึงขาน้อง
เอ้ยเดี๋ยวดึงขาน้องลูก
ทำไมอ่ะ
ไปรู้แล้วรู้แล้ว
นี่ไปวัดที่รถ
แรงมาพระ37
โอ้ยที่จ้างที่ไหนเนี่ย
เอามา 38เลยแต่
ไม่เอา
เอาบุญมาฝากนะคะ
ห่อนึง
ไปเอาบุญมาฝากค่ะสาธุ
ไป
สาธุนะคะ
ใครอ่ะ
บ๊ายบายค่ะ ดูคนเยอะมากเลยเนี่ย คน
ทำอะไรนะ
นี่จะใส่รองเท้าก่อน
อ้าวนี่ไง
หม้อที่เหลือทำไมอ่ะ
จูบปากกันแค่นั้นแหละ
ป้ากันแหมเลย
งานเข้าเลยเออวิ่งไปเลย
ใส่จูปาก
เตี่ยแม่ให้ทำเงี้ย
ไปเลยไข่ไม่มีไข่ที่นี่ลูกเดี๋ยวทำบุญเสร็จค่อยไปลูกปะ
โอเคเอาเหลือคนเดียวนี่มี
จะไปโลตัสซื้อ
เดี๋ยวไปโลตัสจะไปซื้อโลตัสได้ซื้อโดนัทด้วยไง
ขันด้วยมีขันด้วย
นี่แทนลูก
แทนลูกนี่แทนลูกอุ้มแทนลูกนี่ค่ะ
เนาะ
ลูกกระโดดไปกับยายแล้ว
ลูกกระโดดไปกับยายแล้วลุงตู่กระโดดไปกับยาย
อ๋อ จะให้อาหารปลา
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิลูก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาพวงมาลัยที่รถก่อน
โอเค
จะรอยายก่อนลูก
ตักบาตรเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปทำบุญแล้วพี่น้อยพี่น้อยสวัสดีค่ะ
ไปทำบุญเสร็จก่อนแล้วค่อยไปให้อาหารปลา
เก๋สวัสดีจ้า วันอาทิตย์สีแดง
อันนี้ไปเก็บที่รถก่อน อันนี้ไปเก็บที่รถก่อน เดี๋ยวหาย
นี่
ไป
น่ารักปะ
ไปที่รถก่อน
เฮ้ยอย่าดึงกางเกงขึ้น
ไปที่รถก่อนไปเร็วทำบุญต่อ
ไปแล้วค่ะ